ว่ากันจนหัวเนวอะแม่มา <t> บักนี่สนุกมึงแฮกอีหยังมาหันฮะเขาจูบกันอีหยัางก่อนเขาจูบกันโ <t> <t> อ้ยจ <t> ูบกันยังไหนอย่างนีวเอาจูบแม่มึงติผุไดไส้กับผุไดไส้บักนี่สนุกมึงเบาหยังกับแม่มเน,นี่ยมึงน,นี่แฮกยังมึงยิงแฮกยัง ไปจูบกันเลยไม่คกับลุไม่เอาาาว้านจะมปสุบฮานี่กรไดาเฮกศูนนี่แม่มึงขวงเฮ็กยังล่ะบ้าที่สนุก กูทักแข่งหรือกูเห็กำลังสูนยอยู่เนี่ยบักพิสนุในที่สูนยกูกะหูวลูกไส,ส้ส,ส,สวีดปลาลิศพูนยิ่งมีเบ่สนใจมะาลาักเอากัดเฮยซำออถ้าเม่กูขายนะบักน้าหมาบักตาตัวผู้ห้าใสอายหอดหันนักมวยแท้มกักกระเฮยแม่ละเจมึงอยู่ซื่อๆบักวิชิตตำรวจนั่นแหละตำรวจมึงกับมันจังสนิทสนมกันเกินจริง มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้บักลูกคู่นิพระเสนีสนมธรรมดาได้ใส่หออชุดคู่พรออมพูนไม่ยาจ๋านั่งได้ผิดไปแล้วหย่อนความหักมันพาเป็นไม่ยาจ๋าพนะให้ไม่ยาเห็นใจนั่งยันในแหน่งแข้งหายเออเด็ดปากหักลูกท้ายของเจ้าเอากันมากกระโดนอยู่ขอให้ยาได็รับรูโ้โทษเจ้ายันในสั่งนั่งถอดไม่ยาผมขอยอมรับผิดทุกอย่าง ให้ผมกับอัลชอนเป็นผัวกันกับเมียกันซะแล้วครับแม่เบอร์ได้กูให้มึงกต่มันเป็นผัวเมียกันบ่ได้ผู้ชายกับผู้ชายมันสิเอากันได้ยังไงว้ายเขาว้ายไปเจอกับคนเห็ดยเจ้าคือปึกแท้ปึกแป้นปีกมาลู่เลี้ยงอย่างอีริตี้ผู้ชายกับผู้ชายคนเบิด์แปดหูแจักเบิดเขาอกานการกระด้างหุกินย มันบึกอัพปี่ผู้ใดนั่นเนี่ยอีน้หวานแ่แล้วกันหลักจังไดจังเก่าห้างไก่มาไวทั้งหัวไวห้างไก่กุศิสันให้สซนี่ได้ละบาดตีโต๊ะอีห้าหนิแม้กุศิโต๊ะบงเด้ยมึงต๊ะกูแรกขันมึงขึ้นมากูเป็นกวางซะละโต๊ะรดปึ่งปึ้งปึ้งปึ้งปึ่งปึ้งปึ้งปึ่งปึ้งปึ่งปึ้งปึงปึ้งปึ้งปึงต๊ะกูแม้กีงาสารัดผิดยี่เปนั่นกบกใหม่เมืออ้มึง้า ค่ะแ้ฮะไม่ยาจ้าอันนี้เป็นเงินที่เก็บสะสมมาไว้หลายบาทเอามาให้ไม่ยาเป็นค่าน้ำค่าไฟที่จะอาศัยอยู่น้ำจ้าพอดีแหละค่าเกเดี๋ยวฉันจะเอาไปเสียค่าน้ำค่าไฟอยู่กินขักเอาแม่มาตีความกลัวคอยเอาไว้เองเถอะค่าน้ำค่าไฟของเฮาค่าที่มันมาอยู่พ่กกินบ้านเฮาคอยเก็บไปเองปาดมาหลายแต่เท่อ ตักสีซุ่มกระเทยบ่มีหีจังแม่นกูใจให้บ้านอิทเธอมาเป็นคุูสิสโตรติบันใหน้ยิยงหนอนมันยังเขาดาตุกูตุก,กูบ่มีหิมึงมีมึงหวังหาแม่มึงแย่กูเชีเทนมึงเป็นยังมึงสิบ่เป็นเดือดเป็นฮอเดเฮทสยัง<อ>นี่มันลูกของกูแมนกูสิตัดสินใจจังไหนก็นได้ แล้วกูที่บอกมึงให้นะว่ากูเนี่ยรับว่ได้หรอกลูกสะใภ้กะเทยแบบเนี่ยไรมาหนีเราจีกูนี่กูนี่รับว่ได้ลูกสะใภ้อปีส้มกะเทยชุ้บดีแม่ลาจุกส้มกะเทยมี่ยังดีคิดจังใดจังเอาโซ บัดมังกรมึงแต่งล่างเป็นผู้หญิงกูลานายตายแล้วเกิดกะยาพ่อแนวนี้กูบอเอาแลงเสรจแจงเว้นปล้กี่บัดมังกรไปเก็บเอาเสือพาอย่ามายูให้กูเห็น,หนสุกะเท้ยขี่เต็นตายกันเลยอีกกะเทยผีบ้า <laughs> ไม่อยากจะนั่งขอร้อง ไม่ยากจะนั่งขอลออยากขรนอียตีไตของทำใจบได้สิไก่ไอ้ัวหักกันเด้นออนี้มันเบาถืนนงบ่สวยพราสิได้แบงสั้น ทำตั้งแต่ความดีอย่าสิมีอักขติต่อกระเทยนบ้านนั้นมันมาเจมีอัติผมเอากันมาโดนแล้วป<บ>วดสงสารลูกบางเงแ,แบบมอส่อยูอย่ขห้รมรขอรับผิดกับพ่อแม่ลูกฮักเขา บ่ได้กะเทยนานกนับแม่นโค ถึงโอลชอนเขาที่เป็นกระเทยแต่เขาคนนี้ก็เป็นคนดีดเขาเห็นทุกสิ่งทุกอยาก่างเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพอ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องของเขาตอนนี้พออลอชอนกำลังป่วย อบอแล้วชอนคนนี้และที่บริจาคไตครับพอเขาแล้วกะเทยคนนี้มันผิดหมดม<อ>มมลเลย,ยครับแม่กะเทยเป็นบอดี้หมดเลยครับแม่แม่คือบอยอมรับกะเทยลยครับแม่บักบิสุสกตั้งไตเกิดใหญ่ได้ใหญ่มากมึงนี่เคยเถียงแม่ลูกสามคนนี่ มึงนี่ไสดีก็มูแต่มือน,นี่กูคิดผิดมึงเถียงแม่เถียงย้อนมันย้อนมึงหักมันหลายบอกบ้างมันหลายมึงกันคนฟานีเตะมึงเป็นฟาน,ดดนี่ติพิษณุลูกแม่จังไดนก็นหาลูกถ้าลูกคิดผิดลูกก็คิดไม่ได้ลูกถ้าลูกต้องการ หรือว่ามักผู้หญิงคนไหนแม่สิไปแต่งให้จักล้านแม่กะสิแต่งแต่แม่ขอร้องล่ะลูกมึงอย่าจะมาเอากำขาดเท้ยแม่บ่มักเสือฟังคุณกโดนลูกเนาะผมักขอละช้อนครับแม่<อ>บ่ได้ไปแต่งไฮนึกเอาให้ผมอยู่รำกันซะเนาะครับแม่บ<อ>่ได้<อ>บักวิสนุกูกขอยือนคำขาดกับมึงระวังกู ผมเหลือกเมียผมครับเมียคุณมีสนุกอีกอมนติมันเหลือเขาอีกมนติมึงสมาชิทีสำลูกสายต้นมึงห้ามฝ้าห้ามฝนห้ามพดสิกันมึงห้ามไดอยู่ตีแต่พอดลูกมึงหมักมา มึงก็ต้องมันออกมาต่มึงก็ยังอยากมีแห้งเลยขันมึงแน่จริงนะก็ไมนได้เช่นนะมึงป่าบวมเลยเอาป่าเลยเจป่าเลยป่าคุกศีปษานี่แหละใจบ่ใจบ่ใจบ่ป่าแม่มึงตีปากกว่างนี่ต่อพายเขาแล้วหนิไปสู้คุณก็ต้องป่าป่าก็สนุกในเมื่อมึงสิเลือกเอาเขาไปบ่ มึงสิมาเกงกวงแม่มึงเป็นไปบ่ได้จงอาง่างขาเกเอาคุณวิษณุออกมาได้ค่ะแล้วก็ไปขังไว<อ>้ในห้องล็อกกุญแจอย่าให้มัน<ข>อ,ออกมาได <ขอ S 1> ้เอาลยเอาไปไป <ขอ S 1> <laughs> มึงสิมาเองก็กลัวเป็นไปบ่ได้ดอกุญแจก็มึงฆ่าเอรากระล่ะอีหางอีหาน่ากลมน้องน้อยเอ้ยไอีหางเอ้ยอีหน่าน้อยมอยดอก ที่มึงโฆษณาให้กูแล้วมึงโฆษณาให้กูเไฟบริสิโฆษณาให้มึงมัเรียกว่าไฟต่ำมึงอ่ะแล้วต่ำกูลดให้มันดังขึ้นบ้างไฟม<ป>ัแย่หนักมึงวัต้องมัดเสียงกูชอดชดเด้อสัวยโยงเงอนกูนี่สิแต่เข่าเงอนกูนี่แวะเวียนไปเวียนมาอยู่นี่แหนี่สิสำนึกแหนที่มึงสิบปลกลูกกูอันนี้พระลูกกูเห็นไปทั่วที่ทั่วแดนตัวนี่กันหนกีกันเด้อหนีจากเงอนของกูไปอีห่า มันทิพยยียนตันตายอีบบบสีอีบังเท้าเท้าเท่าเทาเทมันมาเจ้าเฮียนพะนะเอาพอเจ้าบสีอีเม่์จะเทียจจังมาเฮียนนิงสันสีเมยมื่อตีคุ้ยกูบ่แข็งกุลุลูลุนุล่ลุลุรุลุลุลุุ่ลนลุเุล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 ุอุลงลุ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 ล นี่อยู่แล้วมือยูู่่ปมึงไปใส่มือนรียกเสียนี่เนี่ยมันนี่นี่นี่ไม่เห็นไม่กินข้าวเที่ยงน้ำตู้ข่อยเจ้าไปใส่มือนียเอาสวัสดีเมียหลวงเจมันหมายความหมาจังไดนี่ถูกตงงงเจมันหมายความมายจังใดบางสองสามเบื่อวังกี่นาคุณป๋าน่ะมานอนอยู่ห้องหนูสองมือ นอนไปเนี่นอนซื่อๆดิมันโกนพร้อมตีของไงไงเอาอีน้ำหวานมึงว่าแบบนี้มันหมายความว่าจังไดอ้าวกับผัวเจ้าเป็นผัวหนูเจี๊ยผัวแล้วบ่มันแม่คือเขาวมาอีหลีตี่าเจ้าสีกระเทยสีน้ำหวานไปไงไปยังแอ้เไปยัง เจเขาบอกอยกันดอกบอกมอีกเทยมึงกดรุจจกม่ลอแม่ผมครับนี่ยอกกเยอกยอิกก้ซูนลานีนี่มันเหนของกูถ้ากูออกมาอีกเียวนี่ยังเห็นสูอยู่นี่ กูสิเอาตำรวจมาล่าข <can> like ้อส I mean ู like ่เขาคุกฟ้าอ์เก็บเอาสิ่งเอาของของสู่หอกจากเรื่องของกูไปไปจ้าชิวเอาคุณดิสนู๊ไปได้ค่ะเจ้ไปไม่ดีไปมึงมาไข่เม่ยเอาทั้งไถตัวมึงยังมาเอาทรัพย์ทำกันดิยิงแม่ยังกูบอกว่ามาจากไหนฮะกูบอกฟังกันแล้วกันกูบอกว่ามาไหนไม่ซค่อไปเรื่อยๆแม่มึงตีผ้าบ่ากูวางมันเป็นยังปฏิดโถ เขาก็กินวานกูยุคอายุบานกูแทนที่จะดูแลลูกกูอันนี้สอนลูกกูเป็นตัวไปที่นี่ถ้าสูเป็นแบบนี้สูพักอันคาบลูกคาบเต่าสุหนีออกจากบ้านของกูไปแล้วกะกอนุ่ดไปเอางินคาบ้านที่สูอยู่มาเนี่ยมาสุบาสุสต่างเลยแปดตีทว ป็นอย่างมึงสามารถเก็งใส่กูแต่บักปอบทั้งใส่มันเนี้ยขันมึงสิมทาทำเอาค่าบ้านข้าเฮียนเด้อมึงไายค่าสี่กูมากว่าโอ๊ยสี่แม่มึงมูกันเธยงองมาตายค่านีกา่ก็รู้กูมาสู่ด้แค่หัวเท่าๆๆหลา อล่าชนมึงยดงยิ้นเต็มสองโกนหัวมึงไปขวัญหยามึงมาหมักมึงขวามึงเป็นยังสีเฮ้ยเป็นยังส